ครับ สวัสดีครับ ผมดร.ศิริศักดิ์อภิศักดิ์มนตรีนะครับ ผู้เขียนหนังสือพุทธศิลป์ล้านนานะครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึงว่าไองานพุทธศิลป์เนี่ยครับ มันสามารถสะท้อน แนวคิดหรือวัฒนธรรมทางล้านนาได้ยังไงบ้างนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่าง งานพุทธศิลป์ที่มันโดดเด่นอันหนึ่งก็คือ พระบทนะครับ พระบทล้านนา พระบทล้านนาเนี่ยผืนสำคัญก็ที่พบที่ในกรุฮอดนะครับอำเภอฮอดนะครับ มีอยู่2ผืนอ๋อจริงๆมีอยู่3ผืนนะครับ ผืนแรกอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เชียงใหม่ ผืนที่2อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์หอศิลป์ที่กรุงเทพนะครับ และอีกผืนที่3นะครับ อยู่ในคลังนะครับของพิพิธภัณฑ์เชียงใหม่นะครับ ซึ่งไอ้ทั้ง3ผืนเนี่ยครับ มันมีการเขียนอันหนึ่งที่มันเหมือนกันทั้งหมดก็คือลวดลายของดอกไม้ นะครับ ไอ้ดอกไม้เนี่ยครับในล้านนาเนี่ยครับ จริงๆจริงๆที่เราเห็นดอกไม้เนี่ยครับ เราก็จะเห็นที่เป็นดอกไม้ประดิษฐ์เสียส่วนมากนะครับ เป็นดอกบัวนะครับ ซึ่งมันถูกนำมาประดิษฐ์ในลักษณะต่างๆนะครับ เป็นฐานบัวบ้าง เป็นนู่นเป็นนี่บ้างในงานสถาปัตยกรรมนะครับ แต่ถ้ามองในงานภาพพระบทเนี่ยครับ ไอ้ดอกไม้เหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะพระบทที่มันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ไอ้พระบทพวกนี้ไอ้ดอกไม้พวกนี้ครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงดอกไม้พื้นเมือง นะครับ ที่มันมีอยู่ในวัฒนธรรมล้านนา ซึ่งคนล้านนาก็นำดอกไม้เหล่านี้นะครับ ไปไหว้ไปบูชาพระพุทธเจ้า เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นดอกจำปาจำปีจำปาเนี่ยครับ ซึ่งมันเห็นชัดเจนเลยครับว่าช่างเนี่ยต้องการเขียนดอกจำปีจำปา ดอกบัวเนี่ยครับ ซึ่งมันมีทั้งที่เป็นบัวดอกเดียวนะครับ แล้วก็มีเป็นบัวที่ถูกมัดเป็นช่อนะครับ ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็เป็นดอกเป่าเซียงนะครับ ดอกเป่าเซียงเนี่ยมันเป็นดอกของจีน นะครับ มันมาจากจีน ซึ่งจีนภายหลังนี่เรียกว่าดอกบัวสวรรค์ แต่จริงๆแล้วดอกเป่าเซียงเนี่ยครับ ผมเข้าใจว่ามันเกิดมาจากดอกบัวตันนะครับ ผสมกับดอกบัวนะครับ ซึ่งมันเป็นดอกจะเรียกว่าดอกไม้ที่มันถูกสร้างสรรค์ขึ้นในพุทธศาสนาโดยเฉพาะก็ได้ นะครับ ความเป็นลักษณะดอกเป่าเซียงเนี่ยครับ บางครั้ง มันก็ดูมีกลีบซ้อนกันคล้ายดอกบัวตัน เกสรที่มันคล้ายดอกบัวนะครับ ซึ่งมันดอกเป่าเซียงในจีนมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ และก็มันไม่ได้ผสมกันเฉพาะดอกบัวกับดอกบัวตัน มันยังมีการผสมดอกอื่นๆ เช่นดอกเบญจมาศดอกนู่นดอกเนี่ยครับ เข้ารวมกันนะครับ เพื่อที่จะสื่อความหมายว่า มันเป็นดอกไม้ของพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านะครับที่เทวดาทั้งหลายเนี่ยครับเอามาบูชาพระพุทธเจ้านะครับไอ้ดอกเนี้ยมันก็มีอยู่ในวัฒนธรรมล้านนาโดยเฉพาะทั้งในงานจิตรกรรมสถาปัตยกรรมทั้งปฏิมันมีหมดเลยครับแต่ว่าความที่เรามักจะกล่าวเหมารวมไปว่ามันคือดอกโบตันทั้งหมดนะครับเราก็เลยไม่ได้พินิจพิเคราะห์ให้ละเอียดลงไปอีกว่าเอ๊ะดอกโบตันลักษณะนี้มันบางทีมันก็คล้ายดอกบัวนะครับบางทีมันก็คล้ายมีกลีบซ้อนกันมากๆจริงๆเนี่ยครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับ มันคือรูปแบบหนึ่งของดอก เป่าเซียงของจีนนะครับ ครับในภาพพระบทเนี่ยครับของกุฮอดนะครับมันมีทั้งดอกโบตันดอกเป่าเซียงดอกที่มันเป็นว่าดอกกาสลอง ก็มีนะครับดอกปีบก็มีนะครับ ซึ่งพวกนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ของคนล้านนา นะครับถ้าเราเห็นในสังคมล้านทุกวันนี้ก็ยังเห็นนะครับ คนล้านนาไปวัดเนี่ยครับเขาก็เอาดอกไม้เนี่ยครับที่มีอยู่ตามบ้านเนี่ยครับใส่สวยดอกนะครับเอาไปไว้ในขันศีลเอาไปไว้ในขันดอกนะครับหน้าพระวิหารนะครับเอาไปถวายพระนะครับ ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรม พบได้ทั่วไปเลยครับ อีกอันหนึ่งนะครับดอกไม้ที่มันปรากฏอยู่ในภาพไอ้รอยพระพุทธบาทประดับมุกนะครับที่มัน จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่เนี่ยครับมันก็มีดอกบัวนะครับที่มันโดดเด่นอยู่แต่ดอกบัวเนี่ยครับมันก็ถูกแยกอีก เป็นบัวสายนะครับกับบัวหลวงนะครับซึ่งลักษณะกลีบนี่มันก็ไม่เหมือนกัน บัวหลวงเนี่ยกลีบจะใหญ่ๆนะครับแล้วก็ซ้อนกัน แต่บัวสายเนี่ยกลีบเป็นเล็กๆแหลมๆนะครับชูขึ้นมาเป็นปากผายขึ้นมานะครับซึ่ง อันเนี้ย ช่างเนี่ยก็ไม่ได้เขียนขึ้นเอง ตามจินตนาการแต่ช่างก็เขียนขึ้นตามแนวคิดในพุทธศาสนานะครับที่ในพุทธศาสนาแบ่งชัดเจนเลยว่าดอกบัวมี2ประเภท มีทั้งบัวสายแล้วก็ มีบัวหลวงก็ แล้วก็ยังจำแนกไปอีกนะครับว่า ไอ้บัวสายเนี่ย มันมีบัวชนิดไหนบ้างไอ้บัวหลวงมันมีบัวชนิดไหนบ้างกี่ชนิดกี่ประเภทที่ เป็นดอกไม้ที่นำมาบูชาพระพุทธเจ้านะครับอันนี้มันก็สะท้อนทั้งให้เห็นถึงแนวคิดในพุทธศาสนาและก็แนวคิดของคนล้านนาในปัจจุบัน นะครับ จากเรื่องดอกไม้นะครับ ที่มันสะท้อนวัฒนธรรมล้านนานะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงเทวดา นะครับเทวดาที่สะท้อนความเป็นล้านนา นะครับคือเทวดาเนี่ยครับ โดยทั่วไปปกติแล้วที่เราเห็นนะครับอย่างเช่น เทวดาที่วัด เจ็ดยอดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเทวดาที่มานมัสการนะครับ พระพุทธเจ้า นะครับเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับอันนี้ลักษณะเทวดานี่ก็อาจจะเป็นทั้งยืนทั้งเหาะแต่ว่า ทุกองค์เนี่ยจะถือดอกไม้นะครับมีดอกไม้โปรยปลายลงมานะครับแล้วก็พอมาอีกระยะหนึ่งเนี่ยครับ เราก็จะพบว่าเทวดาของล้านนาเนี่ยที่พบตามบานประตูเนี่ยครับมันก็จะมีลักษณะที่มันต่างออกไปอีกนะครับจากที่ยืนไหว้นะครับ ยืนเมื่อก่อนเนี่ยที่พบยืนไหว้ในบานประตูเนี่ยครับเรามีลักษณะที่มันน่าสังเกตได้อันหนึ่งก็คือว่ามักจะไม่สวมรองเท้านะครับรวมถึงเทวดาที่วัดเจ็ดยอดด้วยจะไม่สวมรองเท้านะครับแต่ทีนี้พอมันเข้าสู่ ผ่านมาอีกยุคหนึ่งที่มันรับอิทธิพลของอยุธยาปลายอยุธยานะเทวดาของล้านนานี้เริ่มเปลี่ยน นะครับ สวมรองเท้านะครับแล้วก็ถือพระขรรค์ในลักษณะของเทพอารักษ์ นะครับ ก็เป็นไปตามแบบอยุธยา นะครับแต่ว่าไอการ สวมรองเท้าและถือพระขรรค์เนี่ยครับมันก็ไม่เหมือนอยุธยาเสียทีเดียวนะครับมันก็ยังมีลักษณะอะไรบางอย่างรูปลักษณ์บางอย่างที่มันเป็นล้านนาอยู่ นะครับ อาจจะมีตัวเปิ้งตัวเปิ้งก็คือว่าตัวสัตว์12ราศีตัวปีเกิดนะครับอยู่ด้านท้ายเพื่อที่จะระบุว่าคนสร้างหรือผู้ที่สร้างต้องการอุทิศบุญให้ใครนะครับหรือคนสร้างนี่เกิดปีไหน นะครับ แล้วก็มีเทวดาอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือเทวดาที่ถือหนังสือ เคยไม่รู้ว่าเคยสังเกตกันไหมครับเวลาไปเที่ยววัดในล้านนาเนี่ยครับมันจะมีเทวดาอีกประเภทหนึ่งที่ถือหนังสือ นะครับ หนังสือเนี่ยครับ เทวดาเหล่านี้ครับที่ถือหนังสือเนี่ยมีหน้าที่ในการจดความดีความชั่ว ของคน นะครับเพื่อที่จะเอาขึ้นไปรายงาน นะครับกับข้างบนนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะครับเห็นอยู่ในล้านนานะครับเยอะมากในวัดพระสิงห์ก็มีนะครับจะเป็นถือหนังสือบางทีก็ถือพระขรรค์ ด้านหนึ่งถือหนังสืออีกด้านหนึ่ง นะครับแล้วก็มันมีอยู่ในคำสวด ของชาวล้านนาเลย นะครับว่า ให้ทำความดีนะแล้วก็จะมีเทวดามาจด รายการบุญรายการบาปเนี่ยครับของคนเพื่อจะเอา ขึ้นไปบนสวรรค์นะครับไปบอกกล่าวกับพระอินทร์นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของล้านนานะครับ แต่ว่า ผมก็เข้าใจว่ามันก็น่าจะได้รับอิทธิพลของพม่าเหมือนกันนะครับเพราะว่า เทวดาพวกนี้ก็พบในงานของศิลปะพม่าเหมือนกันครับที่ถือหนังสือเนี่ยนะครับ นะครับ และอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือเทวดา ดีดพิณ เจอมากในล้านนาจะเป็นแต่มันจะปรากฏอยู่ในเป็นภาพลายคำที่อยู่บนหีบธรรม นะครับจะเป็นดีดพิณนะครับ ดีดพิณเนี่ยก็อาจจะสะท้อนถึงเหตุการณ์ที่ ก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้นะครับหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วแล้วก็เทวดาพวกนี้เหล่านี้ มานมัสการพุทธเจ้าโดยทั้งโปรยดอกไม้แล้วก็เล่นดนตรีด้วยนะครับมันก็เป็นได้2แนวทางนะครับถ้าเราตีความในแนวทางแรกก็คือเทวดามาดีดพิณนี่เป็นตอนพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเทวดาองค์นั้นก็เป็นพระอินทร์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตอนหลังเนี่ยครับมันก็จะเป็นเทวดาทั่วไปนะครับที่ลงมา อวยพรนมัสการแสดงความเคารพกับพระพุทธเจ้าซึ่งมันมาพร้อมกันกับดอกไม้นะครับการโปรยดอกไม้ นะครับ ครับวันนี้ก็ กล่าวถึง งานพุทธศิลปกรรมที่มันสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของล้านนานะครับ ซึ่งต่อไปในครั้งหน้าเนี่ยครับเราจะมาแนะนำกันว่ามีสถานที่ใดน่าสนใจบ้างนะครับที่จะ เข้าไปชมงานพุทธศิลป์ของล้านนาได้นะครับ ครับขอบคุณครับ